สวัสดีค่ะ หมอยาดานะคะ วันนี้หมอก็จะมาเล่าถึงเครื่อง DYC Muscle Sculpt เครื่องนี้ค่ะ เป็นตัวช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อค่ะ ก็จะมาช่วยเรื่องแบบ Six Pack 11 Line นะคะ หรือว่ามาช่วยเรื่องปั้นก้นนะคะ ให้เด้งหรือว่าสร้างกล้ามเนื้อขานะคะ ก็สามารถทำควบคู่กับการออกกำลังกายปกติ หรือว่าสำหรับใครที่ขี้เกียจออกกำลังกายก็ใช้เครื่องนี้เป็นตัวช่วยได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถแก้ไขปัญหาปวดเมื่อยต่างๆนะคะ เช่นปวดหลังนะคะ หรือว่าพวกออฟฟิศซินโดรมต่างๆ ได้ด้วยค่ะ เจ้าเครื่องนี้นะคะ ใช้หลักการที่เรียกว่า HIFEM ค่ะ High Intensity Focused Electromagnetic หรือว่าเปลี่ยนพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ให้ไปเหนี่ยวนำที่กล้ามเนื้อเราค่ะ ให้เกิดมีการหดคลายหดคลายหดคลาย โดยการทำ 30 นาทีเนี่ย จะทำให้กล้ามเนื้อมีการหดคลายถึง 20,000 ครั้งค่ะ ทำให้เราได้ผลลัพธ์นะคะ ในการสร้างกล้ามเนื้อที่เร็วกว่าปกติค่ะ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยก็จะมีการตั้งพลังงาน แล้วก็เลือกหัวได้ว่าจะใช้หัวเดียวหรือ 2 หัวนะคะ สมมุติว่าหมออยากจะมาสร้างกล้ามเนื้อท้องนะคะ หมอก็จะมาปรับพลังงานโดยที่สามารถปรับได้เลยนะคะ แต่ละครั้งหมอก็จะเป็นคนปรับพลังงานให้ว่าเราจะใช้โหมด HIIT หรือว่าเผาผลาญพลังงาน หรือว่าเราอยากจะให้กล้ามเนื้อเราใหญ่ขึ้น หรือว่าเราอยากที่จะสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีเป้าหมายเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน เช่นว่า ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยนะคะ ไม่เคยซิทอัพเข้ายิมอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเริ่มจาก HIIT ก่อนเพื่อที่จะเป็นการเหมือนกับว่า เผาผลาญพลังงานนะคะ ให้กล้ามเนื้อเนี่ยคุ้นชินกับการออกกำลังกายก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ความรู้สึกขณะที่ทำนะคะ มันก็ จะเหมือนรู้สึกเหมือนโดนดูดเหมือนเวลาเราออกกำลังกายซิทอัพจริงๆเลยค่ะ เราก็จะสามารถที่จะมาออกแบบนะคะ บริเวณต่างๆของร่างกายเรา เช่นเนี่ยค่ะซิกแพคนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอยากจะมาปั้นกล้ามขา บางคนมีแบบก้นยุยยุยนะคะ มีขานอกที่เป็นกระป๋อเนี่ย ก็สามารถใช้เครื่องนี้ช่วยทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้นได้ค่ะ หรือว่าบริเวณขาในขาเบียดนะคะ ก็สามารถทำให้ลดลงได้ด้วยเครื่องนี้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ การที่เรามี core muscle ที่แข็งแรงก็คือก้นกับท้องนะคะ ก็จะทำให้เมตาบอลิซึมหรือว่าการเผาผลาญพลังงานของร่างกายเราเนี่ยมันดีขึ้นค่ะ เลยทำให้เวลาเราทานอะไรนะคะ ก็พอการเผาผลาญดีก็จะทำให้ไม่อ้วน แล้วก็ไม่สะสมเป็นไขมันในร่างกายเราค่ะ ก็ใครถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับพวกอยากจะสร้างกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าปวดหลังอะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถมาปรึกษาหมอได้ที่ดร.ญาดาคลินิกนะคะ